ราคา800กว่าบาทครับ ก็ดูซิว่าคุณภาพมันจะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเต็นท์ที่ซื้อมาจาก Lazada นะครับ ว่าที่ซื้อมานี้ ดีหรือไม่ดีไปติดตามกันครับ ซื้อ ถึงเมื่อวันสองวันที่แล้วครับแต่ว่ายังไม่มีเวลา จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ราคา800กว่าบาทครับ ก็ดูซิว่าคุณภาพมันจะเป็นยังไงนะครับ
สภาพกล่องที่ทางร้านส่งมาให้ก็ ปกตินะครับ เพราะว่ามันเป็นเต็นท์เนาะมันไม่ได้ต้องใช้ พวกกันกระแทก สีที่ผมเลือกก็เป็นโทนสีฟ้า ดูโดดเด่นดี แต่ว่าทางร้านก็จะมีสีอื่นด้วยนะครับ ตามใจชอบเลย มาเริ่มกางเต็นท์กันเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา สิ่งที่ทางร้านให้มา ก็จะมี เหล็กยึด และก็เป็นผ้าด้านบน ก็ไม่แน่ใจว่าเขาไว้ทำอะไร น่าจะเพื่อความสวยงามและกันฝนในส่วนของโครงเต็นท์ ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ กางไม่ยากนะครับรุ่นนี้ เพียงแต่ว่าเพิ่งกางครั้งแรกยังไม่ค่อยชำนาญ แต่ถ้าเป็นครั้งต่อๆไปน่าจะกางได้เร็วกว่านี้ แต่ที่เห็นเลยก็คือ มันยับมาก มันไม่เหมือน ในรูปที่เขาโปรโมทเลย แต่ถ้ามันเรียบมันน่าจะสวยมากกว่านี้ การกางเต็นท์ครั้งนี้ก็ใช้เวลาพอสมควร ตามประสามือใหม่ งานนี้ก็อย่าว่ากันเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้ากางบ่อยๆ ก็จะ กางได้เร็วขึ้นนะครับ รุ่นที่ผมซื้อนี้ มีหน้าต่าง2ด้านเลย คือมันอากาศมันร้อนนะครับก็เลยคิดว่าเลือกเต็นท์ที่มีหน้าต่าง รอบด้านน่าจะโอเค จะได้ช่วยระบายความร้อนได้ ซิปตรงประตูมีทั้งด้านนอกและด้านในเลยนะครับ พื้นที่ข้างในเต็นท์ ก็กว้างขวาง พักได้3คนถึง4คนเนี่ยถ้าตัวไม่ใหญ่มากเนี่ย ก็น่าจะโอเค ส่วนตัวผมโอเคเลยนะครับสำหรับเต็นท์นี้กับราคาแค่นี้เพราะว่ามันมีหน้าต่างระบายความร้อนทั้ง2ด้านเลยและประตูทางเข้ามันมี2ด้านเลยนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับเพราะว่าถ้ามีงบมากกว่านี้ก็ไปซื้อเต็นท์ที่คุณภาพดีกว่านี้แต่ถ้าเกิดใครมีงบน้อย เต็นท์ราคา800กว่าบาทนี้ผมก็ว่าก็โอเคนะแต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้อง รักษานิดนึงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาเต็นท์ในราคาประหยัด แล้วก็มีหน้าต่าง2ด้านประตูทางเข้าออก2ฝั่ง แนะนำตัวนี้ นะครับยังไงผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ